ก็สวัสดีครับ นี่ จะให้เพื่อนดูครับนะครับ นี่สองตัวนี้นะครับ นี่ไก่เขืองนะครับ หรือว่าไก่หนุ่มนะครับ ประมาณห้าเดือนนะครับ คู่กันเลยนะครับ อันนี้เป็นลูก เป็นเป็นชั้นหลานของฉมวกเพชรนะครับ เป็นชั้นหลานครับ พ่อของเขานี่ผมแบ่งไปตอนเตะครั้งแรกนะครับ แล้วก็เข้าตาครับซุ้มใหญ่เขาแบ่งไปสองกำปั้นนะครับ มีอยู่ประมาณกี่ตัวก่อนที่จะปล่อยให้เขาไปครับ ทับไว้หนึ่งแม่นะครับ เพื่อนดูครับ มันมันใหญ่มากครับ ดูเพื่อนดูครับ โอ้โหมันใหญ่มากครับ นี่ครับ แล้วก็ผมกลัวอย่างเดียวครับ อีกไม่กี่วันมันจะแก่แดดนะครับ บ้านผมแก่แดดก็คือมันจะ มันจะมันจะวุ่นวายแหละครับไอ้พวกเนี้ย นี่นะครับ นี่สองตัวนะครับ มันมีอยู่สามผมแบ่งไปนะครับ ให้อ่าคนในกลุ่มผมไปนะครับหนึ่งหนึ่งคู่นะครับ เหลือไปที่ผมสองตัว ตามสายก็เป็นแข้งหน้านะครับ เห็นเตะตัวเมียนะครับ เห็นเตะตัวเมียแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับก็คือ เหมือนอ่าเหมือนพ่อเขาเลยนะครับ ก็คือตามสายนะครับ ก็แข้งแข้งนำเลยครับ แข้งนำเลย แต่ไม่ทันเห็นจังหวะใช้ปากใช้เหลี่ยมไม่มีนะครับ เห็นเตะแวบๆนะครับ ตอนแบ่งไปคู่นี้นะครับ เล็กสุดนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นจ่าฝูงนะครับ ที่โตกว่าเพื่อนน่ะเขาเลือกไปเป็นสีทองครับ ทรงทรงสูงกว่านี้อีกนะครับ อนาคตรอยเหนือไม่น่าจะมีครับ แค่จับนี่กับโอ้โหสองกิโลสองกิโลหนึ่งแล้วมั้งครับเนี่ยนี่นะครับ ดูแข้งดูขาครับโอ้มันปึ๊กนะครับ แล้วก็ส่วนแม่เขานี่จะเป็นสายของสายเดิมผมนะครับอ่าสายของไอ้พายุนะครับนะครับ เป็นสายของพายุนะครับ แล้วก็อ่าน่าจะมีในส่วนของเรื่องเหลี่ยมนี่น่าจะเป็นมาล่อมีประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะคิดว่าน่าจะมีไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้น่าจะออกนะครับ ในส่วนของเหลี่ยมมาล่อ เพราะว่าพ่อของเขาอ่าได้ทั้งไทยทั้งอ่าทั้งทั้งพระทั้งม่านะครับ เชิงชนนะครับนะครับ หัวต่ำก็ลากได้อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมนะครับเนี่ยประมาณอีกสักเดือนสองเดือนก็น่าจะเอาเรื่องแล้วครับสองตัวนี้ครับ ก็น่าจะเอาเรื่องแล้วเพื่อนดูอีกตัวหนึ่ง <laughs> อันนั้นแก่กว่านะครับ แก่กว่าไม่รู้กี่เดือนนะครับ ที่คุมปล่อยคุมนะครับ แก่กว่านะครับ มีแค่สองกิโลนะครับ แต่สองตัวนี้วัยรุ่นนะครับ นี่ เชื่องด้วยนะครับเพราะว่าเลี้ยง นะครับ <coughs> ขังมาตั้งแต่เล็ก เพราะว่ามีชุดเดียวนะครับ เลี้ยงพ่อเขากะเอาไปทำการแสดง เจอเขาแถมซื้อราคากันป่วยเข้าไปเขาก็ยังซื้ออยู่ก็เลยตัดสินใจปล่อยไว้นะครับ ก็ได้ทับแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ออกมาตามคาดครับ ก็หน้าตานี้ไปทางพ่อนะครับสีไปทางพ่อนะครับกระดูกโครงสร้างพ่อหมดเลยครับแม่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับกระดูกโครงสร้าง เห็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆอย่าคิดว่าช้านะครับ ตอนแรกไก่ผมที่พ่อมาแล้วแบบนี้ผมคิดว่าช้าเออน่าจะไม่ทันเขานะครับแต่พอผมเอาไปลองทดลองจริงนะครับแล้วก็เอาไปทำการแสดงนะครับของผม รอยนี้เตะเหมือนไก่รอยเล็กนะครับ นี่แหละครับก็ มีเวลามาอัปเดตนะครับ สองตัวเนี้ยน่าจะหล่อที่สุดละ นะครับสองตัวนี้น่าจะหล่อที่สุดละ นี่ ส่วนตัวนี้นี่ ก็คิดว่าจะไม่เท่าไหร่นะครับไก่สองกิโลแต่ทรงเขาเนี่ยไปถึงสองสามนะครับนี่ไก่ ประมาณอ่าแปดเดือนนะครับ นี่ พ่อเดียวกับเลิศศิลานะครับ พ่อเดียวกับเลิศศิลานะครับ เช็คเมื่อวานนะครับก็ เรื่องเด่นเลยก็คือแข้งหน้าครับแข้งหน้าคือไก่ไม่เคยนะครับเตะล้มเตะล้มแต่รู้เลยครับว่าแข้งหน้านี่คือ อ่าเข้าเป้าเลยนะครับ ลูกเชิงลูกหยิบ หยิบอะไรนี่ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ลูกแข้งหน้านี่คือชัดมาก นี่ นะครับปล่อยคุ้มฟูงนะครับปาดเปรียวมาก นะครับ นี่ นะครับโอ้โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับฝนตกแล้วนะครับ